ค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านสวนนะคะ บ้านสวนหลังนี้นะคะ พามาชมกันที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ บ้านสวนแปลงสวยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ พื้นที่ หก ไร่นะคะ หก ไร่เศษนิดหน่อยค่ะทุกท่าน อยู่ที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี แปลงนี้นะคะโอบล้อมไปด้วยวิวท้องทุ่งนาเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ราคาเหมายกแปลง ห้าล้านเก้าแสนบาทนะคะ ราคานี้พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน น้ำ ไฟ พร้อมเลยนะคะ มีโรงปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ มีบ่อปลาค่ะ สวนฝรั่ง มะม่วง พืชผักสวนครัวด้วยนะคะ บรรยากาศอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ เดินทางสะดวกสบายสามารถเข้าออกได้สองเส้นทางด้วยกันนะคะ ห่างจากถนนใหญ่แค่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะทุกท่าน ตัวบ้านพร้อมอยู่อาศัยค่ะ ประกอบไปด้วยบ้านสามหลังเลยนะคะ มีแอร์สองหลังและกำลังต่อเติมหนึ่งหลังค่ะ มีโรงเรือนสำหรับปลูกต้นไม้นะคะ ครอบครัวใหญ่ก็สามารถอยู่อาศัยกันได้ หรือจะเปิดเป็นกิจการก็ได้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ โอบล้อมไปด้วยต้นไม้สวนต่างๆนะคะ พืชผักมากมายเลยทีเดียว หก ไร่กว่านะคะ แปลงนี้ราคา ห้าล้านเก้าแสนบาท ยกแปลงนะคะ ได้บ้านไปอีกถึง สาม หลังเลยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงนะคะ สามารถติดต่อโทรหาผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดเข้าไปชมพื้นที่จริง หรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนคุยเจรจากันได้โดยตรงนะคะ เพราะด้าน JK โน เพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้น สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ